ตอนนี้ขออนุญาตมาเริ่มที่ผลิตภัณฑ์แรกเลยนะคะ เป็นสินค้า GI ไข่เค็มชัยยานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ได
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะว่าไข่เค็มที่ดีเนี่ยควรจะมีลักษณะยังไงเหรอคะ
ก็ควรจะเป็นไข่ใบใหญ่ เนื้อนุ่มไข่แดงแดงสดประมาณนี้ครับพี่ได
ค่ะ อืมค่ะเอ๊ะขอโทษนะคะคุณเป็นคนที่ไหนคะ
สุราษฎร์ครับ
คนสุราษฎร์เหรอคะแหล่งใต้ได้ไหม <laughs> ได้นะไหนลองขายไข่เค็มเป็นภาษาใต้นิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับได้ ได้ครับ ไข่เค็มเนาะเป็น ไข่เค็มที่มักจากสูตรโบราณนะครับ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น จะมักจากดินภูเขาไฟผสมกับเกลือครับ
อืม คราวนี้ขายยังไงคะ
จะมี กลอง12ลูก13ฟอง100 บาทครับ
ค่ะ
แล้วก็กลองเล็ก6ฟอง50 บาท
ค่ะ ขออนุญาตดูไข่เค็มของคุณหน่อยได้ไหมคะ
ครับ อ่า แบบนี้ครับประมาณนี้
อืม
ใบใหญ่
ใบใหญ่แบบนี้เลยนะคะเมื่อกี้บอกว่าขายเท่าไหร่นะกล่องละ13ลูก100บาทใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับพี่ได
โอเคค่ะขายเป็นกล่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคงั้นขอ5กล่องแล้วกันนะคะ
โอเคครับพี่ได
5กล่องก็คือ500เนาะ
ห้ากล่องนะครับ
โอเคแล้วพี่จะจ่ายเงินยังไงอะคะ
ใช่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมมี QR code ให้ครับพี่ได
อ๋อ
ก็สแกน QR code แล้วก็โอนเงินผ่านพร้อมเพย์ของ
โอเคค่ะ รบกวนขอกระเป๋าสตางค์ด้วยนะคะ
ผมโดยตรงได้เลย
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะก็จะมี QR code มาแบบนี้นะคะแล้วเราก็ทำการสแกน QR code นะคะเพื่อจ่ายเงินนะคะพี่โอนไปแล้วนะคะ500บาทนะคะ ไม่ทราบว่าพี่จะได้รับของเมื่อไหร่คะ
เดี๋ยวเนี่ยยอดเงินเข้าแล้วครับพี่ไดเดี๋ยวรบกวนพี่ได เขียนชื่อที่อยู่พิมพ์ชื่อที่อยู่ทิ้งไว้หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวจะส่งให้ภายในวันนี้เลยครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับพี่ไดสวัสดีครับ
ได้ไข่เค็มกลับบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ใช่ได้ไข่เค็มกลับบ้านคืออยู่ที่บ้านไข่เค็มก็ส่งมาให้ถึงที่ได้นะคะง่ายๆแบบนี้เลยคือปกติเวลาเราช้อปปิ้งเนี่ยเราอาจจะแค่เปิดดูแล้วก็กดกดกดมันจะไม่สนุกแบบนี้เราได้แชทด้วยได้พูดคุยด้วยแล้วก็ได้เห็นสินค้าจริงๆด้วยว่าหน้าตาเนี่ยเป็นยังไงนะคะคราวนี้ขออนุญาตไปที่อีกหนึ่งอย่างเลยนะคะที่ต้องบอกว่าทุกคนชอบมากๆเลยก็คือส้มโอแต่ว่าไม่ใช่ส้มโอธรรมดาเป็นส้มโอทับทิมสยามนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าส้มโอทับทิมสยามเนี่ยถ้าดูผ่านออนไลน์การซื้อขายแบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ ส้มโอทับทิมสยามนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นส้มโอที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะคะ ปกติเวลาเราทานส้มโอ ถ้าเกิดว่า ถ้าของที่ไม่ดีเนี่ยมันจะเปรี้ยวๆ แต่ส้มโอที่ดีจะต้องเป็นยังไงคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ส้มโอทับทิมสยามจะต้องครับเนื้อหวานนุ่มนะครับแล้วก็ ตัวกุ้งเนี่ยจะละเอียดเราเคี้ยวแล้วละลายในปาก
ค่ะ
นะครับเราจะไม่มีกากเลยเวลาเราเคี้ยวไปมันก็จะละลายเป็นน้ำและ
อืม
กลืนเหมือน น้ำผลไม้ได้เลยครับ
เป็นน้ำผลไม้เลยนะคะ
รสชาติจะหวานใช่
ค่ะ ถามนิดนึงได้ไหมคะว่าโดยปกติแล้วส้มโอเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษนอกเหนือจากทานแล้วชื่นใจด้วยใช่ไหมคะ มีคุณสมบัติอะไรอีกไหม
ใช่ครับ ส้มโอทับทิมสยามนะครับหนึ่งลูกเนี่ย มันจะมีสรรพคุณทางยาทั้งหมดเลย
ค่ะ
อย่างเช่นนี้นะครับ ข้างนอกเปลือกสีเขียวเนี่ยครับจะเป็นยาแก้ไอ
อื
ทานแล้วเราเคี้ยวเปลือกอะจะชุ่มคอ
ม
แล้วก็เปลือกข้างในสีขาว
ค่ะ โอ
ข้าง้ในสีขาวเนี่ยจะละลายเสมหะ
ยสีสวย ค่ะ
ครับ แล้วก็เนื้อเนี่ยจะทำให้เราดีท็อกซ์ทำแล้วทานแล้วขับถ่ายง่ายนะครับ
อืม
เนื้อละเอียดสีสวยมาก ครับ
จริงค่ะ สีเหมือนทับทิมจริงๆเลยนะคะ เนี่ย ใครที่กลัวว่าจะคันคอก็ทานได้ค่ะ
ครับเพราะว่าที่นี่เขาจะเรียกว่า ครับเขาจะเรียกว่าอัญมณีทานได้แห่งลุ่มน้ำปากพนังทับทิมสยามครับ
โอ้ อัญมณีทานได้นะคะ เพราะฉะนั้นปกติเขาบอกว่าdiamond
ครับผม
is a girl's best friend นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซื้อแล้วนะคะเพชร ซื้อเป็นส้มโอน่าจะดีกว่านะคะ สวยด้วยแล้วก็ทานได้ด้วยนะคะ ขายยังไงคะพี่จ๋า
ของผมจะมี4ไซส์4ขนาดด้วยกันนะครับมี 1.1 1.2 กิโลเนี่ยราคาลูกละ150
ค่ะ
บาท 1.3 ถึง 1.4 กิโลราคา200 บาท 1.5 ถึง 1.6 กิโล250 บาทและ 1.7 กิโลขึ้น300 บาทครับ
ค่ะ อุ้ยมันดูดีมากเลยนะคะเนี่ย ขอเอางี้ละกันนะคะ แต่ละไซส์นะคะ เอาอย่างละ4ไปเลยค่ะ
ครับผม อย่างละสี่
ใช่ อันไหน เอาเครื่องคิดเลขมาไหมคะ เดี๋ยวกดคิดไม่ทันนะ คิดอยู่
ทันครับ
ไม่ แต่ชอบมากที่ให้ลูกค้าดูผลิตภัณฑ์ด้วยแล้วกดไปด้วยในเวลาเดียวกัน
<laughs>
เพราะว่ายังไม่โอน ต้องประกอบการตัดสินใจตลอดเวลานะคะ นี่ อันนี้คือเทคนิคการขายที่ดีนะคะ
ครับ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกดช้า ลูกค้าเปลี่ยนใจเอาลูกเดียวพอไม่ได้เลย ต้องแสดงให้ดูอยู่หน้าจอตลอดเวลา ว่านี่ของดีนะ
ใช่ใช่
ของดีแบบนี้ต้อง อดทนรอนิดนึง อย่าลืมลดให้ด้วยนะลดแจกแถม
อย่างละสี่ 3,600 บาท
เท่าไหร่นะ
3,600 บาทเราคิด 3,500 บาทส่งฟรีทั่วประเทศด้วยครับ
3,500 บาทส่งฟรีทั่วประเทศจัด QR code มาเลยส่งมาเลยค่ะเดี๋ยวโอนให้ค่ะ
ใช่ครับ อย่าส่ง QR code ให้เลยนะครับ
อ้าวโค้ดมาแล้วเดี๋ยวขอสแกนซื้อแป๊บหนึ่งนะคะ จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วค่ะกี่วันถึงคะ
ของผม3 วันทำการถึงครับ
3 วันทำการนะคะ
ไม่เกิน3ใช่
ค่ะงั้นเดี๋ยวจะรออยู่บ้านนะคะ
ส้มโอทับทิมสยามของเรา
ค่ะ
ครับของเราเนี่ยสามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติได้ 20-25 วัน
ค่ะ
โดยประมาณนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวจะรอทานอยู่ที่บ้านนะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นมิติใหม่ของการช้อปปิ้งเลยนะคะ